ผ่านพ้นฤดูกาลแห่งความรักมานะฮะ หลายคนได้ให้สิ่งของมีค่ากับบุคคลผู้เป็นที่รักของเรา หลายคนได้ให้ของที่ระลึก หลายคนได้ให้แก้วแหวนเงินทอง ได้ให้ดอกไม้สักช่อหนึ่งนะ ผมอยากจะถามหลายๆ คนเหมือนกัน ว่าเราได้ให้สิ่งหนึ่งแก่คนที่เรารักหรือยังนะครับ นั่นก็คือให้อภัยนะ ทั้งตัวของเขาและตัวของเราเอง ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นบุคคลผู้ที่รักและชื่นชมในตัวของกันและกันมากๆ แต่แล้ววันหนึ่งมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้ เราเดินออกจากชีวิตของกันมาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความเกลียดชัง ทำให้ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเลยครับ สิ่งใดกันที่มันทำให้เราหลงลืมความหมายความรักของกันและกันไปได้ขนาดนี้ ทำไมเราถึงเกลียดกันได้ขนาดนี้ ในขณะที่เราต้องเดินออกจากชีวิตกันเพียงแค่นี้นะครับ ขออนุญาตมอบให้ทุกคนที่ยังผูกตัวเองไว้กับอดีต ผู้ที่คิดว่าทุกสิ่งอย่างมันยังเหมือนเดิม ผู้ที่ไม่เคยให้อภัยอะไรเลยนะ แม้กระทั่งตัวของเราเอง บางสถานเราเดินทางออกจากมันมาไกลแสนไกล คนบางคนเขาไปมีสังคมใหม่ มีครอบครัว มีแฟนใหม่กันหมดแล้วนะครับ สิ้นสุดบทเพลงนี้ไป ขอให้ทุกท่านอยู่กับปัจจุบันนะครับ ให้อภัยคนที่เรารัก โดยเฉพาะให้อภัยตัวเองนะครับ สิ่งไหนที่มันแล้วมาก็ให้มันแล้วไป ไม่ต้องเสียใจที่ครั้งหนึ่งเคยมอบหัวใจให้ใครไป เขาจะเก็บไว้หรือว่าย่ำยี เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าดอกไม้จะอยู่ในมือของผู้ใด กลิ่นความหอมของดอกไม้มันจะติดอยู่ในมือของผู้ให้อย่างเราเสมอครับ พาตัวเรากลับคืนนะครับ คืนทุกสิ่งอย่างให้ทุกๆ บุคคลไป ผู้ที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้อะไรเรามาตั้งแต่ทีแรกครับ